สวัสดีครับผมคิว วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับผมใน map ที่ชื่อว่า Arsenal กันนะฮะ พอดีว่า Roblox นี่ผมไม่ได้เล่นมานานมากเลยนะ พอดีว่าติดเกมอื่นก็แบบช่วงนี้อยากอัดคลิปมากก็เลยแบบ เออไม่รู้จะอัดคลิปอะไรก็มาอัดเกม Roblox นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าว่าฝีมือเราจะกากสักแค่ไหนนะ Let's go ทีมแดงเราได้อยู่ทีมแดง ขอเช็คเมาส์หน่อยนะโอ้ยเมาส์ไวมาก คือแบบไม่ค่อยได้เล่น Roblox เลยอะเดี๋ยวนะผมเปลี่ยนภาษาหรือเปล่า อืม ทำไมมันไม่เปลี่ยน อ๋อ โอ้ย คือผมนูบมาก โอ้โห ไม่ได้เรื่อง <laughs> คือไม่ได้เล่นมานานมากเลย อุ๊ยเชี่ยอืม ถ้าลงน้ำเลย อ่า อยู่ไหนอะ อุ๊ย อื้อหือ แม่นเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่างๆเดี๋ยวผมจะอัด อ่า Rainbow Six ให้ให้ดูด้วยนะฮะ พอดีว่า ช่วงนี้ก็อยากเล่น Rainbow Six อยู่เหมือนกัน ซึ่งก็เล่นแหละ แต่ว่าไม่ค่อยได้อัดเลยฮะ อัดแต่คลิปเดียว ไป nice อือหือ ขอปรับความไวเมาส์ดีกว่า ลดสักนิดหนึ่ง พอดีผมไม่ชินจริงๆครับ แต่ก่อนนี้เล่นเมาส์ไวมาก ไม่ได้ โอ้โห เอาไหม อือหือ reload ช้ามาก เอ้าเขามี skin ปืนด้วยเหรอ อือหือ คือผมอ่อนมากเลย ไม่ได้เล่นนานมาก Arsenal เนี่ย แต่แบบเขาทำดีนะ
This audio was made by Hoppaw.
ผมอยากได้ ลำโพงมากเลยอะ เอาละครับ เรามาต่อกันคลิป ไม่ใช่คลิปดิ อ่า คลิปที่สองกันเลยดีกว่านะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงนุกมาก อื้อหือ มาไวไปหรือเปล่า เออ โอ้ยเมาไว เอ้ย ไม่ใช่เมาไวดิ เมาช้าก็ไม่ดี อืม โดนหัวพอดีเลย ฟุกมาก โอ้โห <laughs> อืม ปืนเนี่ย โอ้ย ปืนน่าจะสูงหน่อยนะ โอ้โห ดูเขาเล่นกับเราดิ อื้อหือ ปืนไม่ ปืนไม่ อืม โหลดยังไม่เสร็จเลย โมเดล โอ้ย อ่า โอเค อะไรครับเนี่ย อ๋อ นี่ผมได้ที่หนึ่งอะ โอ้โห ปืนนี้ยิงยากมาก ใครได้ช่วยฆ่าเขาที โอ้โห <laughs> ไม่ได้เล่นนานมาก ผมจำพวก ปืนไม่ได้เลยว่ามันอะไรยังไงบ้าง โอ้ย มาเปลี่ยนปืนอะไรตอนนี้ เฮ้ย นี่คืออะไรอะ อื้อ หืม เฮ้ย <laughs> ทำไมมันยิงไม่โดนอ่ะ อ่า หรือว่าเราต้องสโคป โอ้โห นึกว่าไม่ตายแล้วนะ โดนไปขนาดนั้น โอ้โห ไม่ตายด้วย เมื่อกี้นี้
Yeah, boy, get him. Yeah, boy, get. Yeah, boy, get him.
โอ้ย อื้อหือ ทำไมครับท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยติดเกม โอ้ย เขาไม่ตาย ไม่นะ ไม่นะ เราจะฆ่าเขาให้ได้ ไม่ เขาไม่ตาย เขาไม่ตาย ผมจะฆ่าเขาให้ได้ Yes Yes เราได้ที่หนึ่งกันเลย
This audio was made by Hop Cop.
<laughs>
Tanka tanka, you ain't got nowhere to go. Gameplay trap, she say I go, but there ain't nothing to show. Tanka tanka, you ain't got nowhere to go.
มา เดี๋ยวเราไปต่อเกมสุดท้ายกันดีกว่าครับ โอเคครับ โอเคครับ เรามาต่อกับเกมสุดท้ายกันแล้วนะฮะ โอเค เกมนี้เราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า อือหือ โอ้โห โอ้โห มันละนาวเลย อุ้ยอุ้ยปืนหมด อือหือกระสุนหมด ไม่ใช่ปืนหมด ปืนคล้ายพีเก้าสิบอะ ซูมไม่ได้เลย อือหือ อืม ไม่ตายด้วย โอ้โห <laughs> คือแบบผมลากเมาส์ไปไม่ทันอะ พอลากไปเร็ว มันก็เร็วเกินไปอะ โอ้โห โอ้ปรับขึ้นสักนิดนึงดีกว่า โอ้โห ไม่โดนเลย ปืนนี้อีกแล้วเหรอ คือมันมีแค่นี้ใช่ไหม เอ้า ได้เฉย เฮ้ย โอ้ย ใครก็ได้ ทุย <laughs> ฆ่าเขาที
Get him, boy, get him, get him, boy.
ว้าว อ๋อพอดีเลยอะเมื่อกี้ โอ้โห เลือดเหลือหนึ่ง รอดได้ไง อือหือ เลือดเขาเหลือสามเนี่ย เกือบตายเลยนะน่ะ อื้อหือ ไม่ทัน <chuckles>
Yeah, boy, get him. Yeah, boy, get him. Yeah, boy, yep.
<chuckles> อื้อหือเมื่อกี้เล็งโดนนะเนี่ย แต่ยิงไม่ทัน
Boy.
อืมเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะโอเคฮะ มา เราก็ไม่ได้ที่สามนะเกมสุดท้าย
This audio was made by Hop Pop.
ไม่เราได้ที่สี่แทนอืม เอาล่ะครับเป็นไงกันบ้างครับกับสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ